Check one two. No, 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 no.
ทั้งหมดสิบสองทุน ก็เป็นถือว่าเป็นการให้โอกาสทางการศึกษา นะครับเป็นทุกปีนะครับที่ ท่านเมตตา ศึกษานะครับดังนั้น ทุกปีนะก็จะมีการมอบทุนการศึกษาเพื่อสร้างรากฐานชีวิตให้มีความมั่นคงนั่นคือเรื่องราวของ ประเทศชาติที่จะต้องพัฒนาเดินหน้าต่อไปนะครับ รับแชทออกเลยนะลูกนะ
โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม
อันดับที่สองนะครับโรงเรียน ดูแลขั้นตอนพิธีการต่างๆนะครับอย่างพระก็มักจะเปล่งวาจาว่าพุทโธ พุทโธพุทโธนะคือกล้องกังวานแล้วลงมือทำนั่นสมมาสัมพุทธเจ้าทุกถ้อยคำ อย่าง ลึกซึ้งแค่ นำคำสอน ไป เป็น สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา โอกาสนี้นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ มีใครส่งสัญญาณเตรียมตัว
ปูปูครับ ปูน้ำครับ ร้อยปู เสร็จแล้วปู ปูอ่าเรียบร้อยแล้วนะปูโอเคเรียบร้อยแล้ว ปูน้ำได้ทานปู อันนี้ อ่าโอเค อ่าเรียบร้อย ไปปู อ่า แล้วปูอ่ะพอแล้วเดี๋ยว สั่นเข้ามาเลยไหมเดี๋ยวสั่นเข้ามาเลยทีเดียวเลยอ่ามามุทิตาอ่ะใส่ที่นี่เลย อ่า ครับ อ่าสั่นช้อนโบ อ่าเดี๋ยวเชิญท่านที่เดิมนะ ทีเดียว นี่เลยใกล้ๆอย่างนี้เลยโอ้ตรงอะไรอ่าโอเค อ่า เลย
ยังพุทธมังคังวิปัตติปฏิภานายะ สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะ
วานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิต ปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจะลูเปกิริสิ คารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนะ คหะเน เคหะวัตถุมิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาชลา ทะลวิสเมยะขะคันทพนา คา
รายนามนะที่จะเป็นตัวแทนของทุกๆท่าน เพื่อน้อมนำถวายพระไตรและจตุปัจจัย วางไว้ก่อนนะครับ วางไว้วางไว้ แล้วเดี๋ยวจะได้เชิญ ผู้แทนของทุก ของท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ได้น้อมนำถวายโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมทั้งจตุปัจจัย ภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้าไตรขึ้น น้อมนำถวายทุกท่านพนมมือครับสาธุ นะครับกราบสามครั้งเรียนเชิญที่เดิม
เข้าจะเข้าได้เลยต้องต่อต้องต่อเกียร์ต่อนะ โอเค
เจ้าหน้าที่
ได้เลยได้เลย
ลงลงที่นี่ตรงนี้ที่กดน้ำมี
ต่อได้เลย
กดน้ำไม่มี
เก็บไปไหนไม่รู้
อยู่ไหน
ห้องมาไหม เอาไปเดียวนะ